สวัสดีครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดครับ วันนี้พามาชมเห็ดหูหนูนะครับ เห็ดหูหนูที่ ทำ ไว้กินนะ ทำเล่นๆใส่โรงเรือนเห็ดไว้นะครับ วันนี้ก็ ผ่านมาหลังจากที่กรีดก้อนก็ เรามา เก็บดอกกันนะครับ นี่ก็คือเห็ดหูหนูที่ไซส์ที่เราจะทำการเก็บดอกนะครับ นี้ก็ทำง่ายๆเลยนะ เอาตั้งไว้บนก้อนนางลมนางฟ้านะครับ ก้อนนางลมนางฟ้าก็จะหมดสภาพแล้ว ก็ เห็ดหูหนูเราก็จะเก็บประมาณ1เดือนนะ เราคิดว่าสักประมาณเดือนครึ่งนะ ผมก็เอาเข้ามา เปิดดอก เก็บนางลมไปสัก เดือนครึ่งเอาหูหนูมาเปิดดอกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก้อนพวกนี้จะไปโลทำก้อนใหม่ทั้งหมด ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องเชื้อโรคอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ให้มันเสื่อมไปพร้อมกันกับหูหนูนะ เนี่ยเราก็เก็บนะครับ เราก็กรีดปากปิงไว้เราก็เก็บนี่ แบบนี้เราก็เก็บได้เลยนะครับ ดอกใหญ่ๆ เก็บไม่ยากครับ ขยุ่มออกมาเลยเนี่ยครับ หูหนูอ่อนๆ ตัวนี้จริงๆแล้วมันบานได้อีกนะ เดี๋ยวเราไปบานอีก มีทั้งห้อยและไม่ห้อยนะครับ นี่ หูหนูสวยๆครับ หลายคนไม่มีที่แขวนเอาวางไว้แบบผมก็ได้กินนะเนี่ย ทำกินแต่ว่าน่าจะล้นจน ได้ขายนู่นแหละนะครับ ดูแล้ว ก้อนเก่าขนาดนี้ก็ออกนะครับ นี่คือ ทำไว้ดู เล่นๆทำไว้กินเฉยๆนะ ผมว่าน่าจะได้หลายโลอยู่ครับ นี่สวยๆเลยครับ เราจะเก็บดอกบานๆนะ ว้าว เดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำอีกนะครับ ไปตัดแต่งแล้วก็แช่น้ำ เนี่ยแบบนี้จะโตได้อีกนะ แบบนี้เต็มที่แล้ว เดี๋ยวเอาออกเลยนะครับ <coughs> กองตก สวยๆเลย ทำให้กินได้นะ ทำไม่ยากนะครับ โอ้ยดึงผิด <laughs> ดึงผิดช่อดอกเล็กออกมาด้วยเลย นี่ดอกใหญ่ๆครับ แบบนี้เอาไว้ก่อนนะ ยังไม่เก็บนะครับ เราจะเก็บเฉพาะ เนี่ยช่อที่มันดอกโตๆ แบบนั้นมันอ่อนดีนะครับ ว้าว เก็บไปแป๊บเดียวได้เยอะเลย เราก็เลื่อนดูนะ เนี่ยครับ มีแต่ก้อนหูหนูด้านบน เดี๋ยวเราข้ามไปอีกฝั่ง อุ้ยทุกคนดู ดูนี่นะครับ ดูนี่ ความอลังการ ความสวยงามนะครับ ว้าว อันนี้หนูกัด หนูกัดแล้วยังออกนะ เนี่ย เก็บไปเลย ขออภัยในความกล้องสั่น แล้วก็ไล่ๆมาเป็นพวง บางทีก็เก็บไม่หมด เนี่ยดอกใหญ่ แล้วก็เด็ดออกไปสักครึ่งก่อนก็ได้ ตามจริงเขาก็เก็บหมดพวงอะ ผมดึงทีละครึ่ง เพราะว่ามันใหญ่แค่ครึ่งพวง อันไหนที่มันเล็กก็ให้มันโตต่อ <coughs> นะ อันนี้ก็หมดแล้ว นี่เราก็มาเก็บตรงนี้ ก้อนที่เราตั้งไว้ ดอกใหญ่มากเลยท่านผู้ชม นะ นี่ก็ดอก สวยๆเลย โอ้ย อันนี้ช่อเดียวนะครับ ดูสิครับ นี่แหละที่ไปใส่ต้มจืดอร่อยๆอะครับ หูหนูดำนะ ว้าว ดูนะครับ ในตะกร้า เก็บแป๊บเดียว เดี๋ยวเขาก็ออกอีกนะครับ ตรงที่เราเก็บไป อีกไม่กี่วันหรอก เดี๋ยวเขาก็ติดมาอีก เป็นเห็ดที่น่าทำอีกเห็ดหนึ่งนะ สำหรับหูหนูนะ ฝั่งนี้ นี่ครับ ดูนี่นะครับ อันนี้คือบานเต็มที่พร้อมเก็บ เฮ้ย นี่ช่อเดียวเลยครับ ใหญ่ๆ สวยๆเลย นี่ อันนี้ก็เอาไว้เก็บก่อนนะ แบบนี้คือยังบานไม่เต็มที่ครับ แบบนี้ยังเอาไว้ได้อยู่ ถ้าแบบนี้คือเก็บได้เลย ถ้าชอบอ่อนๆก็แบบนี้นะ มีอะไรแอบเราอยู่บ้างไหม หมุนก้อนออกมาสิ ยังเก็บไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มีอีกหนึ่งพวงอีกหนึ่งฝั่ง ด้านนี้มดแดง นี่ฝั่งเดียวนะ เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่ง <coughs> เก็บเสร็จเดี๋ยวเราก็จะปล่อยน้ำลงนะครับ เพื่อให้เห็ดเขาได้รับความชุ่มชื้นนะ นี่ก็คืออีกพวงหนึ่ง โอ้โห ทุกคน ดูนี่ ดูนี่ สวยมาก โอ้โห ยังสวยครับ นี่ ก้อนนี้สองช่อใหญ่ๆไปเลย ด้านล่างอีกช่อหนึ่ง เอาห้อยไว้ทั่วเลยนะ <laughs> อันนี้แบบเทคนิคแบบเพาะเห็ดไว้กินแบบไม่ซีเรียส นี่ก็ดอกเห็ดนะครับ นี่คือหนึ่งช่อครับ แม่เจ้า เกือบเต็มตะกร้าแล้ว นี่ ดูนี่ครับ สวยๆเลย เขายังบานได้อีกนะ เขายังบานได้อีก เราดูด้านในหน่อย ฝั่งนี้น่าจะประมาณนี้ น่าจะเก็บได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้เก็บเยอะ เนี่ย เดี๋ยวเก็บ แบบนี้เอาไว้พรุ่งนี้ เดี๋ยวมันโตกว่านี้ ให้มันบานก่อนนะครับ โอเค สำหรับคลิปหูหนูก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากลองทำกินก็มีก้อนขี้เลื่อยก็เอามาหยอดทำก้อนแล้วก็อัดสัก 100-200 ก้อนก็กินไม่หวาดไม่ไหวครับ หยอดเชื้อ นี่ หูหนู หูหนูสวยๆ